ครึ่งเวลาหลังครับอีก20 นาทีครับ นำอยู่ครับไม่มากครับ5 ลูกเองครับค่อยๆยิงนะ อยากให้ยิงลูก5ไปเลยเหมือนกันนะ จะเป็นทางด้านเพื่อนบอยนะได้ทางด้าน เพื่อนบอยได้เขี่ยนะครับ ครึ่งเวลาหลังครับ เพื่อนบอย5ครับมุสลิมปลัดทีเอ0ครับ ก็ เพื่อนบอยที่ก็เปลี่ยนด้านวัดลงมาเล่นนะครับ ตั้งเตะขึ้นไปก็สยามส่งให้กับปานครับ ปานให้กับบีมครับ ลูกนี้เอาตัวพิงไว้ได้ครับนั่นแหละครับโอ้โห ได้ฟาวล์นะฮะอาจารย์โจ้บอกว่าไม่ได้เปรียบนะครับ ให้กับปานอีกทีนึงครับ ไปไม่ได้ครับคือหลังนะ อย่ามาลั่นตรงนี้นะครับลั่นทีนี่ถึงทางยาเลยนะ นั่นแหละครับโดนแย่งไปแล้วครับโดนซิแม่ปานไป จับกรอบเลยนะ คอสมาลูกดีก็ยังเป็นทางด้านมาสตีครับลงมาสกัดทิ้งออกไปได้ครับได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มขึ้นมาครับ ไม่ได้ครับออกครับ ต้องใจเย็นครับมุสลิมบ้านปากลัดทีมเอครับ อยู่ในเกมของเราแล้วไม่ต้องไปสนใจใครฮะ ลูกนี้คือได้เพื่อนลำบากเลยครับ วางบอลออกมาครับเพื่อนบอยยังโขกออกมาได้ครับโขกออกไปอีกครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ เพื่อนบอยนี่นักเตะเยอะนะครับจำไม่หมดแล้วนะมาบอกผมด้วย บางทีเบอร์ก็ดีครับบางทีเบอร์ก็ไม่ตรงนะ ผมพลาดกับคนรู้จักนะครับ ใครหล่อๆที่ผมจำได้นะครับ สวยๆที่ผมจับเลยนะ <laughs> ลีกวันพฤหัสครับก็บางทีก็เราก็อยากให้ทุกคนนะ กลับมาจากทำงานครับ เรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งวี่วันนะกลับมาเตะบอลเอาเหงื่อ แล้วก็มาเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆแล้วก็แข่งขันกับตัวเองนะ เรื่องผลการแข่งขันบางทีอาจจะไม่สำคัญเท่ากับมิตรภาพในสนามนะครับ เหมือนเวลาไปเที่ยวครับ บางทีคนเราเนี่ยมันเที่ยวมันไม่ได้อยากเมาหรอกครับแต่มันชอบบรรยากาศการได้พูดคุยกับเพื่อนครับ นั่นแหละครับมาแล้วครับมุสลิมบ้านปากลัดทีมเอจะสวนขึ้นมาทางด้านขวาบาสตียิงลูกนี้แม่ทำได้ดีเลยกันครับ ถ้าตรงกรอบนี่น่าจะสนุกนะ ตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับเพื่อนบอยครับ ท็อปครับ ออกมาทางด้านขวาครับลูกนี้กบกับลงมาล้วงบอลที่กลางสนามเลยครับไม่ไหวครับกบ2ด่าน3ด่าน ดีนครับ แย่งบอลมาได้ครับลำไทยที่กลางสนามครับ โดนแย่งไปได้ครับไม่ไหวครับ จริงผู้เล่นของมุสลิมบ้านปากลัดทีมเอนี่มีความสามารถนะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ครับ คู่ต่อไปนี่ก็เป็นทีมบีเนี่ยแหละครับเจอธาตุเมียครับ <laughs> งานหนักทั้งทีม A ทีม B เลยครับ ธาตุเมียนี่ก็หกล้มหัวทิ่มมาบ่อยครับ นัดนี้น่าจะเน้นเป็นพิเศษ กลับมาตั้งกันใหม่เลยครับ พร้อมครับทำได้ดีเลยครับ <laughs> นี้แม่มือครับมือครับไม่ได้ครับมือ ก็แนะนำเลยครับเวลาเข้าบอลนี้50-50ครับ ให้ save ตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อย save ฝั่งตรงข้ามนะครับคือถ้าเรา save ตัวเองแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็จะไม่เจ็บหรอกครับโอ้ยิงมาลูกนี้บาสเตียแม่ชนเสาครับ พลาดโอกาสตาตีไข่แตกครับ หลุดมาเมื่อกี้สวยเลยครับ บังดอนมาทำอะไรครับบังดอน เทพดอนมาทำอะไรครับวันนี้ เดี๋ยวปอไม่แข่งเนี่ยครับ เดี๋ยวแกเป็นมุสลิมไม่เหรอ จะมาแจกได้ไงของพระป่า <laughs> นะไม่มีนะอย่ามาตรงนี้นะครับ ซองผ้าผ่าซองแต่งงานนะหรือซองอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่มีให้นะครับ อะไร เดี๋ยวค่อยคุย <laughs> นู่นไปให้ผู้บริหารเลยอย่ามาให้ผม <laughs> นู่นอยู่ในห้องเดี๋ยวมันก็มาห้องเย็น มาแล้วครับแต่ดีนครับลูกนี้ ดีนี่แม่ ใครครับเดี๋ยวดูฮะ มีการแม่กินล้างกันอยู่ที่กลางสนามนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนบอยอยู่ในฟาวนะครับ ไม่ น่าจะโหดครับผม <laughs> มาครับฟรีคิกครับ อัดมาลูกนี้ครับ ยังได้ครับมุสลิมบ้านปากลัด ได้ครับ ภาษาอังกฤษเขาว่า throwing ครับภาษาพม่าเขาว่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> throwing ภาษาไทยว่า นะฮะถ้าภาษากวนตีนก็เรียกลูก19 นาฬิกาครับ <laughs> ภาษาคนผมพูดอยู่ฮะบางดอนไม่เอาไมค์มาคุยกับผมด้วย มีไหม <laughs> มาครับ มีเวลาพอสมควรเลยครับโบ๊ทลูกนี้จ่ายเข้ากลางมา บางนั้นก็ไปผิดช่องทั้งนั้นครับ นี่เขาติดจาน PSI ครับ บางนั้นนี่ IPM ครับมาคนละช่องเลยครับ บาเดสอันนี้บักเซสนะ อาซิยานครับออกมาได้ดีเลยครับแล้วก็ออกบอลไปให้กับดีนลำไทยครับ ไม่ได้ครับ ใช่ครับ เป็นเกมเพื่อนบอยครับแต่โดนทางด้านมุสลิมรัฐแย่งไปได้ครับ ดีนครับ มีเวลาเยอะเลยไหลไปทางขวาเว้ย ลูกนี้มันปุ่มจอยไม่ดีครับ กดสามเหลี่ยมแล้วมันเกินนะจอยค้างครับ มุสลิมรัฐเอครับ ออกบอลมาตรงนี้โบ๊ทครับสกัดไว้ได้ครับแต่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ หลุดมาทางด้านขวาได้ยิงลูกนี้พี่ปานยังใช้ขาถีบออกไปได้ครับ ไปให้ประธาน สล็อต ยังไงครับลูกนี้ได้ทุ่มอีกแล้วครับ พุ่งเข้ามาครับไม่ผ่านครับกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับที่แนวหลังครับ คืนให้กับบาเบียนบาเตสครับ ตัดเข้ามาตรงนี้ครับเบิ้ลออกมาอีกทีได้ดีเลยครับวัด จ่ายให้กบ แหวกมาเลยซัดลูกนี้โอ้โหลูกมันพุ่งดีจริงๆครับ เต็มข้อเลยครับ หนีไปเป็น6-0ครับ เอาไปวางที่อื่น เหลือเวลา10 นาทีครับไม่รวมคนเจ็บนะ11นะ ชีต้าลงไปใหม่ครับ บอกผมก่อนดีละดีละผมอยู่ผมเผลอ โอเค เราเข้าใจตรงกันนะครับดูครับลูกฟรีคิกครับลูกนี้ สั่งดีๆนะครับ ปัดมาโค้งออกไปเลยครับ ส่งนัดลงไปครับ เอาใครออกครับคุยให้ดีเลย วันนี้เพื่อนบอยนี่ก็ไม่มีนะแม่โก้มานะครับ แล้วโก้มานี่มันเลยครับ โรเบโตคาโปนะ ตัดมาได้ครับให้กับกบ กบก็โดนปานออกไปครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ กีต้าครับ กลับมาตั้งกันที่ดอนครับ ดอนแค่ไหลมาลูกนี้เก็บบอลไปได้ครับ ไม่ได้ครับมาซีช้าไปแล้วครับรอบอลไม่ได้นะครับ แต่ถ้ารอเมียนี่ผมรอประจำครับ ซัดลูกนี้ปัดออกมาได้ซัดอีกทีครับ super save ครับ ที่คาสิยาวันนี้ครับปฏิกิริยาไวจริงๆครับ ประตูอนาคตไกลนะครับ อย่างนี้ต้องส่งไปฝึกวิชาครับ ได้เตะมุมครับ เสาสองมีลูกนี้กดไม่ลงครับ ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะครับอย่างที่บอกคู่3ครับ ดูได้เลยครับสนามนี่มันแตกแน่นอนครับ ทีมที่มีวินัยสูงครับอย่าง BBP ก็จะมาเจอกับทีมที่เรียกว่า อ้าว คาสิยาครับปล่อยเข้าไปได้ยังไงฮะลูกนี้ แม่จะชมว่าเหนียวอยู่ดีๆครับก็ยังเหนียวอยู่นะฮะ เมื่อกี้ก็มองต้นถั่วอยู่นะฮะ บอลกลับมาตั้งกันใหม่ที่เพื่อนบอยครับ พร้อมครับ ตัดมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับสกัดทิ้งออกมาครับยังได้อยู่ครับ หนีเป็น7-0ครับเวลาการแข่งขันเหลือประมาณ8 นาทีครับไม่รวมทดเวลาครับ เกมที่มันเดินต่อเนื่องนะ ปาดครับ อาลืมครับซัดลูกนี้ก็ยังติดครับ นัด ครับแม่เวลาจ่ายนี่มันหักคอด้วยนะครับคอมันน่าจะหักไปเลยนะฮะ ยิงลูกนี้ก็ยังไม่เข้าครับผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับ พี่โอ มันมีก้านยาวกว่านี้ไหม ปรับไง หน้าผมใหญ่ใช่ไหม ผมไม่ถึงนะ หน้าผมใหญ่ใช่ไหม หน้าใหญ่ด้วยด้านด้วยนะครับมาครับแบบปั๊มกันอยู่ฮะ กบนี่ แข็งนะครับอาจจะดูบางกว่าโดนแย่งไปลูกนี้ยิงเต็มข้อเลยครับ ตีไข่แตกได้สำเร็จเลยครับ ตามมาครับ1 ประตูครับสำหรับทางด้านมุสลิมบอลเอครับ สำหรับ รายการ Sevensoc PRO LEAGUE นะครับวันอาทิตย์เราทีมเต็มแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะ มีหลายๆทีมที่อาจจะยังหาผู้เล่นอยู่นะครับ ยังไงก็หาช่องทางติดต่อกันดูนะครับ ว่า มาดูกับเราทักวันนะน่าจะสนุก อาร์มนี่ลงมาแล้วนะครับไหลให้กับนัท นัทคืนให้กับอาร์มครับ ออกบอลมาทางขวาครับกบยังได้อยู่ครับไปไม่ได้ครับ คืนมาตั้งกันใหม่ที่นาบาสครับ นาบาสไหลลูกนี้ที่กบที่กุมขมับเลยครับบอกเอายาหม่องเซียงเพียวมาให้กูด่วน <laughs> แกไปย้อมสีผมมาใหม่นะครับ จริงๆไม่ได้ย้อมนะฮะ เมียใช้ไปล้างห้องน้ำครับแล้วน้ำยาน้ำเนี่ยมันใส่หัวนะครับสีผมก็เลยเป็นดอกเราฮะ <laughs> นาบาสครับ จ่ายออกมาลูกนี้ให้ดีเลยครับนากบ ไม่นาบาส ไหลไม่นานัดนะนัดที่ชอบนาผืนน้อยด้วยครับ <laughs> โดนแพ้ด้านหลังครับไม่ฟาวครับอาจารย์โจ้บอกดีดมาลูกนี้ยังสกัดไม่ได้ดีเตะทิ้งออกไปโชว์ซะเลยครับ เป็นลูกทุ่มครับ <laughs> มุสลิมบ้านปลัดเอครับ พุ่งเข้ามาลูกนี้ครับออกมาดักไว้ได้สวยครับ นัด ปานครับสกัดผิดเหลี่ยมครับ ยังดีครับมีคนรองเนี่ย จอด เป็นลูกทุ่มครับ เพื่อนบอยนี่ก็ยังอาศัยครับความได้เปรียบนะของตัวผู้เล่นเนี่ย ยิงนำไปเยอะเลยครับเวลาเหลือน้อยมากครับ ต้องทำให้ดีที่สุดครับใจเย็นๆครับ ยิงกี่ลูกไม่สำคัญครับ <laughs> มาลูกนี้ขึ้นไปไม่ได้ครับฮารูนอีกที ฮารูนครับไม่ได้ครับ นัดครับมีเวลาครับไหลออกมาทางด้านขวาครับกบครับไหลขึ้นมาอีกทีครับ นาบาสครับ นาบาสจ่ายให้กับกบก็มีพื้นที่กบล็อก1 2ไม่ได้ครับไปไม่ได้คืนหลังแล้วตั้งกันใหม่เลยครับ ต้องบีบครับ ต้องขยี้นะครับแม่ต้อง แม่ไม่เสียด้วยครับแม่แต่ออกไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวนะฮะเอาบัสตีออกมาพักครับ แม่เจ้าตัวนี่อยากจะเล่นต่อแล้วนะดูอารมณ์แล้วนะ เอาโบ๊ทลงไปครับ เข้ามาตรงนี้ไม่ได้อะไรครับ <laughs> ต้องบีบนะฮะ ไม่ไล่นะฮะ ปาบอลมาเลยครับผู้รักษาประตู นาบอย ไม่ผ่านปานธนพรครับ ชีต้าครับ ไหลเข้ากลางมาให้กับบาสเตียนชาวไบสไตรเกอร์ครับ <laughs> ตัดมาตรงนี้ครับบอยคืนหลังให้ปลาบาสล็อกโลกไปหนึ่งด่านก็ไม่ดีหลุดมาที่บอยอีกตวัดมาลูกนี้ออกไปครับ เป็นลูกทุ่มครับของมุสลิมเข้ามารับทีมเอครับเวลาการแข่งขันเหลือ2 นาทีครึ่งครับ เพื่อนบอยครับนำเกมขึ้นมา ไหลออกไปที่ว่างเลยครับ นัดไม่ผ่านปานครับนี่ฮะล็อกหลบมาได้ด้วยครับ ตวัดมาลูกนี้ก็ลึกเกินไป เอาเลยครับจะได้อีกลูกไหมครับลูกมาทางด้านซ้ายตัดเข้ามาตรงกลางตวัดไปอีกทีไม่ผ่านแผงหลังครับ ฮารูนโดนแย่งมาจากขาเลยครับ ออกบอลมาทางด้านขวาให้กับบอยครับบอลสปรินต์หนึ่งทีครับ ชีต้าครับต้า เปลี่ยนเข้ามา ลูกตรงกลางครับฮารูน ครับนี่มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับ แม่ลื่นเนี่ยลูกนี้ เข้ามือเลยครับโอ้โหออกบอลสวยด้วยครับผู้รักษาประตูครับฟาเบียนปาเปสครับ นัดครับมีเวลาเยอะเลยครับยิงลูกนี้ไม่เหลือครับแม่ มีช่องมีเวลามีเยอะเลยครับถ้าลูกนี้ยิงไม่ได้ก็ต้องกลับไปส่งพิซซ่าเหมือนเดิมเลยครับ ลืมไปไอ้นั่นมันไอ้เต๋า <laughs> ไอ้นะ มาป่ะ เต๋าเนี่ย นัดนี่เขาอยู่สเปนเซ่นนี่เขาฮอตมากเลยนะครับ เขาฮอตนอกสนามนะครับ บางบอกกูชินแล้ว ไอ้นัทนี่มันน้องรักกูเลยนะ นั่นแหละนัดอีกแล้วครับ <laughs> ซัดเต็มข้อครับลูกนี้เบาเกินไปครับ โอ้โยนมาสวยเลยครับคาซิดาสไม่ดีครับ จะแก้คืนสักลูกได้ไหมครับ สกอร์ตอนนี้ 8-1 ครับถ้า 8-2 นี่เป็นพระประแดงสนามหลวงครับ ไปไหนไม่รู้ เล่นกันอยู่2คนครับบัสซีนี่ลงมาแย่งได้เลยครับไปไม่ได้ครับโดนแย่งจากขาเลยครับ เป็น นักเตะที่มีความเร็วนะครับ อุ้มมาไม่ผ่านครับนาบาส บอยครับว่างๆโล่งๆคนเดียวเลยครับยิงมาลูกนี้ยังขมิบไว้ได้ครับ <laughs> โดนแย่งไปได้เจ้าตัวนี่เกาหัวเลยครับ รังแคขึ้นเต็มเลยครับ สกัดทิ้งออกไปครับ เป็นลูกทุ่มครับเวลาอยู่ช่วงทดเวลาครับ คู่ต่อไปครับแต่งหน้าทาปากเลยครับ พร้อมเพรียงทั้งสองทีมแน่ๆครับ แต่งตัวมาจากบ้านแล้วนะฮะโดยเฉพาะพี่วันชัยนะครับ <laughs> ผมเห็นก็พี่ก็แต่งตัวมาจากบ้านเลยนะฮะมีอย่างเดียวครับแกไม่ยอมใส่แว็กมาด้วยครับ หมดเวลาครับ ไม่ไหวครับวันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วครับเดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมที่กลางสนามครับ แลกเบอร์โทรกันก่อนครับ เป็นเพื่อนบอยครับเอาชนะไปด้วยสกอร์8-1ครับเตะเสร็จเดี๋ยวเชิญนักเชียร์ด้วยนะครับ
อยากเจอลูกทุ่งปีศาจ กรรมการตอนนี้ฮะ